คันนี้เป็นเครื่อง Euro ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นรถมือสองครับ ตกแต่งใหม่นะครับบอดี้ภายนอกเป็นสีขาวครับ มีล้อแม็กขอบ สิบหก ยางเดิมครับ ส่วนภายในจะตกแต่งเป็น VIP แล้วครับ เปลี่ยนจากแอร์เดิมเป็นแอร์ไมโครบัสหลังครับ ตกแต่งหลังคาใหม่ครับ ลายอ่าง ดูสวยงามแบบ VIP สุดๆครับ และยังมีชุดเครื่องเสียงทีวี ยี่สิบสี่ นิ้วจอพับเก็บสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ภายในถือว่าตกแต่งใหม่แทบทุกชิ้นเลยครับ มีบาร์วางเท้าให้ครับ แบบมีไฟแบบนี้ครับ มีจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้อีกรอบคันเลยนะครับ ประมาณ ห้า จุดครับ ผ้าม่านกัน ยู วี ฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยครับ ตกแต่งพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถตู้หน้ายาวครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วครับ เป็น Euro ห้า นะครับ เครื่องยนต์ที่มีการพัฒนาตัวล่าสุดของรถตู้ All New Commuter ครับ ด้านหน้ามีเครื่องเล่น Android มาให้ครับ สิบ นิ้วครับ พร้อมชุด Preamp นะครับ และยังมีกล้องถอยนะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยครับ ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานครับ ใครหารถตู้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เกียร์ออโต้นะครับ สีขาว รถสวยเดิมบางครับ ตกแต่ง VIP มาให้เรียบร้อยนะครับ มีตู้ซับ สิบ นิ้วใต้เบาะครับ แถวหลังนะครับ แอร์ไมโครบัสย้ายหลังครับ ภายในดูสวยหรูหรานะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับ เบาะรวมคนขับจะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งครับ หนังสีดำ belt ออโต้ครับ หัวหมอนทรงมิกกี้เมาส์ครับ เบาะใหญ่นั่งสบายแน่นอนครับ รถตู้คันนี้เพิ่งแต่งเสร็จนะครับ แต่งให้พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ สนใจรถตู้คันนี้ครับ เม้นสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้เป็น Euro ห้า นะครับ จะได้พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ได้มาจากโรงงานนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ คันนี้ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับ รถยังดูสภาพใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องเดียวกับตัวป้ายแดงนะครับ เป็นเครื่อง Euro ห้า นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักสอบถามได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ